กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะช่วงนี้อยู่กับ SS Coffee Plus นะคะกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ดื่มได้ดื่มดีดื่มแล้วก็อร่อยดื่มแล้วผอมนะคะต้อง SS Coffee Plus ทำไมดื่มแล้วผอมหนึ่งเอาอันแรกเลย soy protein ของเขานะคะทำให้ผิวเนียนนุ่ม
ครับ
น้ำตาลไม่ใส่นะคะใส่สารสกัดจากหญ้าหวานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่อ้วนอย่างแน่นอน คุณดื่มได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานความดัน ถ้าอยากจะดื่มอร่อยกับสินค้าขายดีของเราต้องนึกถึง SS Coffee Plus วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
วันนี้โปรเลยนะครับ1กล่องมี15ซองด้วยกันครับกล่องละ350 บาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นจัดไปเลยจ้าซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องนะครับราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้ครับ0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
อ่ะมากันต่อค่ะ
มาในช่วงนี้ไปดูเจ เจตรินกันต่อนะครับก็ยังคงพูด
ยังไม่จบอีกข่าวพี่เจ
ยังไม่จบมีเรื่อยๆแล้วล่ะตอนนี้นะฮะคงจะต้องอยู่กันอีกนานนะครับสำหรับเจ เจตรินนะครับแจ้งไม่มาร่วมงานกระทันหันหลังถูกโยงข่าวเซ็นใบหย่าครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับไม่กี่วันก่อนก็มีการแจ้งกำหนดการนะครับเจ เจตรินจะไปร่วมงานแกรมมี่ RS ที่แถลงจัดคอนเสิร์ตร่วมกันในวันอังคารที่ 28 มีนาคมที่จะถึงนะครับซึ่งแน่นอนว่าสื่อมวลชนหลายสำนักต่างตั้งตารอคอยเพื่อที่จะสัมภาษณ์เจ เจตรินถึงประเด็นดังกล่าวว่าตกลงแล้วใช่คู่ของคุณเจไหมที่ถูกโยงว่าไปเซ็นใบหย่ากันแบบเงียบๆต่างๆนานานะครับซึ่งนะครับเนี่ยพบว่าช่วงสายของวันที่ 23 ที่ผ่านมาครับทีมงานแจ้งข่าวด่วนว่าเจ เจตรินไม่มาร่วมงานแถลงข่าวดังกล่าวแล้วและไม่ได้แจ้งเหตุผลแต่อย่างใดนั่นเองครับสำหรับเส้นทางข่าวนะฮะคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าเนี่ยเกิดขึ้นได้ร่วมสัปดาห์แล้วแม่
ค่ะ
โดยเกิดจากที่หลายเพจร่วมกันออกมาพูดแล้วก็ให้ข้อมูลชี้เป้าต่างๆนานากันไปจากนั้น <laughs>
คนชี้เป้า
นะครับทำให้หลายคนนะครับมีการคาดเดาไปที่ดาราหลายคู่นะครับมันหลายคู่นะไม่ใช่แค่คุณเจอย่างเดียวนะบางคู่ก็เป็นนะฮะหน่อยบุษกรกับเคนธีรเดชนะครับ
ในฐานะที่น้อง
หนิงปานิตากับคุณจินหรือเปล่า
อ๋อพัก
หรือเป็นคุณเจกับคุณปิ่นหรือเปล่า
ไอ้หนิงไม่ใช่นักร้องอีโอมึงหยุดพูดเคนก็ไม่ใช่นักร้อง
ไม่เขาตั้งตอนนั้นที่มันแฉกันคือคู่รักดารา
แล้วมันก็อีกวันนึงเขาบอกเป็นนักร้อง
แล้ว
ในฐานะที่น้องโอมเนี่ยเสพข่าวอ่านข่าวทุกวันเนี่ยน้องโอมมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เสพข่าวก็มุมมองตามเพจที่เขาจะลงกันเลย
และในฐานะที่น้องโอมเป็นแหล่งข่าว
ไม่ใช่ เล่นข่าวบ้าอะไร โอ้ย เดี๋ยวพูดทุกวันคนจะเชื่อแล้วเนี่ย
เขาไม่เชื่อหรอกคนดูที่เนี่ยเขารักมึงเขาไม่เชื่อหรอกเพราะเขาเป็นบัวเหล่าที่ห้า
แม่ จะมาว่าโอมเป็นแรงคงแรงข่าวเดี๋ยวก็หาโอมปล่อยข่าวอีก
แล้วไม่จริงเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่แม่อย่าหาเรื่องให้โอม
ไอ้โอม
หาเรื่องอะ
ข่าวทั้งหมดอีโอมไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้เรื่องมันอยู่แค่เหตุการณ์อย่างเดียว
อยู่กับเหตุการณ์อะไร อยู่เหตุการณ์อะไร
ฮะ
อยู่เหตุการณ์อะไร
ทุกเหตุการณ์ในการเล่าข่าว
อะไรนะ อ๋ออ่านตามเพจต่างๆ
มึงจะมาเดือดร้อนจะทำตัวเป็นวัวสันหลังวะ
ก็แม่ชอบพูดเหมือน
ทำตัวเป็นวัวสันหลังวะ ทุกข่าวเลยเราก็ต้องขอขอบคุณน้องโอม
จริง ที่ไปเอามาจากเพจนู้นเพจนี้มาอ่านให้ฟังในรายการ
เปล่าที่มึงอยู่ในเหตุการณ์แล้วมาเล่าให้แม่ฟัง
ไม่ใช่ หาเรื่อง อ่ะนี่มาดูนี่ดีกว่าครับเอ๊ะยังไงครับนี่อีกประเด็นหนึ่งนะฮะหยุดหัวล็อกก่อนนี่ฮะคุณเจเจตรินกับคุณปิ่นลบโพสต์ที่เป็นโพสต์ครบรอบแต่งงาน22
ยังไงอะ
ปีลบออกจาก IG แล้วนะครับลบออกทั้งสองคนเลยนะฮะคือก่อนหน้านั้นก็เป็นการครบรอบแต่งงาน22 ปีครับฝ่ายคุณเจก็ได้เป็นการโพสต์ภาพเก่าๆคู่กับคุณปิ่นนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นว่านะครับเนี่ยครบรอบวันแต่งงานนะฮะ22 ปีทางด้านคุณปิ่นเองก็โพสต์คลิปหวานๆเดินจูงมือกันและเขียนแคปชั่นเหมือนกันครับว่า22 ปีที่แต่งงาน28 ปีที่จีบกันนะฮะแต่เมื่อกลับไปดูใน IG ของทั้งคู่อีกครั้งกลับกลายว่าเป็นว่าภาพแล้วก็คลิปดังกล่าวเนี่ยของทั้งคู่ไม่มีอยู่ใน IG แล้วคุณแม่ทำเอาชาวเน็ตยิ่งคาใจแล้วก็เอ้ย ยังไง
ทำไมต้องคาใจต้องใช้คำว่าคาใจคาใจเป็นเพลงเปิดตัวพี่เจนะคะ
ลบหรือ
นอกจากเพลงฝากเลี้ยงแล้วนะคะคาใจ ก็ยังคาใจข้างในลึกๆนะคะแต่ว่าความรักครั้งนี้อาจจะเป็นอีกเพลงหนึ่ง
ว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงอะ เพลงอะไร
แววตา
ร้องยังไงอะมาร้องไงนะ
ไม่รู้ไปแกะเอาเองแววตาก็เจ็บไปเจ็บมาโอ๊ย
อ๋อ เออ
อยู่กับเธอแล้วเหนื่อยกับความเลื่อยเปื่อยกับรักที่ลังเล
อืม อืม
หนึ่งจะเอาสองต่อแตกออกเป็นสาม
อ๋อ แววตา
คาใจ
คาใจ
เจ็บไปเจ็บมาเจ็บไปเจ็บมาอันนั้นเจ็บไปเจ็บมา
อ๋อ
คาใจคาใจไม่โดนเท่าไหร่ต้องเจ็บไปเจ็บมา
ครับ
กับแววตา
ครับ
แววตาที่เธอเปลี่ยนดูแล้วมันช่างเย็นชา
เออ อันนี้เพลงของเขา
เพลงดัง
เพลงดังเลย
เมื่อก่อนคุณซื้อเมื่อก่อนเป็นเทป
ครับ
อัลบั้มแรกชีวิตแรกที่มีเงินเก็บ
อ่า
ซื้อเทปอันแรกก็คือซื้อเทปพี่เจ
เออฮะ
เจติน
ครับ
วัฒนศิลป์
อ่า
ที่ลงทุนซื้อเลยนะคะ
อืม
ตอนนั้นนะคะ ซื้อก็คือซื้อของพี่เจ
อืม
นั่นแหละชอบมาก
เจ็บไปเจ็บมา
ไม่มันดังจากอันนี้ฝากเลี้ยงก่อน
อ๋อเออฝากเลี้ยงดังจริง
แล้วกูจะใส่เสื้อฮู้ดแล้วกูก็มาเดินที่ใบหยก
อืม อืม
แม่กูด่า
<laughs> ทำไม
มึงจะใส่มึงใส่ไม่เหมาะ <laughs> กูจะแต่งเป็นเจเจติน เมื่อก่อนเขาใส่ฮู้ดเนาะจำได้ใช่ไหมมันจะมีฮู้ดข้างหลังอ่ะ
อ่า ครับ
แม่กูโหแต่งตัวโบเชยชิบหายแต่รู้ดีเรื่องแฟชั่น
เออ
ตัวเองยังแต่งตัวไม่ผ่าน
เออ
<laughs> ผ่านแค่ด่านประดังเบซาโอ้ยแต่งตัวไม่ผ่าน เสื้อนี่กำลังดัง
เออ
เพราะว่ามันมีฮูดมันเจเจตินเขาใส่มันอยู่มันดัง
เออพอแม่ใส่ปุ๊บ
ฉันไม่เขาไม่ให้ฉันใส่
เออเหรอ
เขาไม่ซื้อให้ฉัน
อืม เทรนกำลังมาไม่กล้าไม่กล้าไม่สึ
ไม่ยอมให้ลูกใส่
อืม
กูโกรธมาก
<laughs> จะเป็นเจซะหน่อย
ใช่แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่ง พี่เบิร์ดโฆษณาฟูจิไปถ่ายที่จาไมกา
อืม ครับ
โบโบโบเย่แล้วพี่เบิร์ดแต่งเป็นเสื้อแบบจาไมกาสีสันอะเขียวแบบเขียวแป้นแล้วก็มีรอยเจาะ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 
อ่า อืม
กูเห็นกูอยากจะใส่มึงจะใส่ทำไมมึงเหมือนขอทาน
<laughs> อุ๊ย กันซีนตลอด
แต่ตัวเองอะแต่งตัวเชยระเบิดระเบ้อหน้าก็ไม่แต่งโอ้ยกูบอกแม่แม่แต่งหน้าบ้างเถอะหน้าแม่ไม่ผ่านแล้วนะน่ากลัวมากเป็นฝ้าหมดแล้ว ผัวกูไม่ให้แต่ง แต่งเถอะนิดนึงสงสารกูนิดนึงกูเดินด้วยกูอายคน
กันซีนเก่งไง
กันซีนเก่งแต่แต่งตัวเองแต่งตัวยังไม่ผ่านนะแต่กันซีนชาวบ้านเก่ง
เออ อืม อืม
หลานแค่เอาแป้งพับมาแต่งหน้า
เออ
ร้องไห้
ใครร้องไห้
แม่กู
อ้าวร้องไห้ทำไม
กูก็ถามเป็นบ้าเลยร้องไห้
เออ
มันเอาแป้งมาแต่งหน้าฉันบอกเขาก็แต่งกันทางนั้น
เออ
สมัยก่อนตอนที่ฉันเรียนม.1 ม.2 ม.3 กูก็แต่ง
แล้วเขาร้องไห้ทำไม
เป็นบ้า
เอ้า
เป็นบ้า
แค่แป้งทาหน้าเนี่ยนะ
แป้งทาหน้าพับหน้าแค่นั้นเด็กมันมีคุมความมัน
เออ
ร้องไห้
เฮ้ย
กลัวหลานเป็นกะหรี่
โอ้โห อันนี้คือเหตุผล
คนละเรื่องปัญญาอ่อน
เออ
เนี่ยหลานหนีออกจากบ้านไปแล้ว
เอออุ๊ยจริงเหรอ
ใครจะอยู่ด้วยล่ะกูยังไม่อยู่ด้วยเลย แต่งหน้าก็ไม่ได้
ร้องไห้
ร้องไห้ กูยังไม่อยู่ด้วยเลยโยม สมัยก่อนกูซื้อแป้งมา กูก็แต่งของกูเลยตอนหลังบ่นเยอะกูก็ไปแต่งโรงเรียนเลยจบ
เออ
PS Super Powder กูไปแต่งโรงเรียนเลยกูรำคาญ
แม่นี่ก็ แม่นี่ก็มีเรื่องอาหารตลอด
ฮะ
มีเรื่องอะไรแปลกๆตลอด
คือตัวเองไม่แต่งหน้าก็เรื่องของตัวเองเพราะหน้าตัวเองก็ไม่สวยแต่งไปก็แค่นั้นแต่คนอื่นเขาสวยเขาอยากจะแต่งมันจะต้องคุมความมันไม่งั้นหน้ามันเป็นสิว
เออ เออ
ก็บังคับให้คนอื่นไม่แต่งแล้วไปนั่งร้องไห้ที่หลานแต่งหน้าตอนกูแต่งหน้าก็ตีกูเกือบตาย
เออเอาก็แม่เป็นลูกชายอ่ะ
แต่งหน้าทำไม เยอะแยะผู้ชายแต่งหน้าผู้ชายเฮี้ยเลยกูกระเทยดอก
ไม่ได้
กูเดินบิดจากบ้านไปเลข8ขนาดนั้นกูเป็นม้าออนภาตั้งแต่เด็กมึงจะเป็นผู้ชายหาอะไรล่ะ
อ้าวเขาอยากจะให้แม่ มาดแมน handsome เหรอ
ไม่มี ไม่ได้ต้องแต่ง
เออ
เมื่อก่อนมันต้องใช้แป้งฝุ่นใช่ไหมคุณผู้ชมทากันแดดเมื่อก่อนมันไม่มียากันแดดสมัยเหมือนสมัยนี้ยากันแดดเหม็นเหมือนขี้เมื่อก่อนอะ
อืม อืม
สมัยก่อนครีมกันแดดเนี่ยนะมันจะใส่สารกันแดดตัวหนึ่งซึ่งมันเหม็นมากแล้วยิ่งมันมีค่า
อืม
SPF เมื่อก่อนมันจะไม่มี30 มันมีแค่ 15แล้วพอ30เสร็จปั๊บมันจะเหม็นกันแดดเลยมันจะใส่ตัวยาที่มันไม่เอาน้ำหอมลงไปกบทุกวันนี้ยังมียี่ห้อหนึ่งสองพยางค์ยังใช้ผลิตภัณฑ์ลักษณะอย่างเงี้ยคือใช้ของถูกๆมาให้คนไทยได้ใช้กันนะแต่พี่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ
ครับ อ่า อืม อ่า อ่า อืม
เหม็นกันแดดมากเหม็นแบบเหม็นกูจะเป็นลมอ่ะเพราะว่ามันทากันแดดแล้วเนื้อมัน
อืม อืม อืม
แล้วแป้งเค้กเอาไม่อยู่มันต้องเป็นแป้งฝุ่น
อืม
แป้งฝุ่นบางทีก็เอาไม่อยู่
ครับ
ไหลเป็นกะทิชาวเกาะเลย
โอ้โห
ไหลเยิ้มเลยอ่ะ
เออ
จนเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ๆมันโชคดีอ่ะมีแป้งมีครีมกันแดดเนื้อแมชมีครีมกันแดดที่เป็นสีผิวของตัวเองแล้วก็คุมความมันเด็กสมัยนี้โชคดีแล้วไม่เหม็นยา
อ่า ครับ
ไม่เหม็นยากันแดดด้วย
ใช้แล้วดี
ตอนรุ่นพี่เต๋าเนี่ยนะคะ SPF 30 นี่ถือว่าเป็นค่า SPF ที่สูงมากเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้ว
อืม
เชื่อไหมว่า ตื่นเรียนรอดอ
อืม
นะคะแล้วก็ตื่นแต่ตีสี่
อืม
ไฟเหลือง
เออ
แล้วก็ลงกันแดดแล้วเหม็นแบบ
เออ
แล้วมันมันเข้าใจไหมมัน
เออ
แล้วเอาแป้งลงแป้งก็ซับไม่ติดเพราะเนื้อมันมันเกินมันใส่น้ำมันเยอะเกิน
อืม อืม
ตอนหลังก็เลยไม่ใช้ ก็เลยใช้เป็น two way
อืม
แป้งผสมรองพื้น
อ่า
แล้ววันนั้นกูไปซื้อ
อ่า
ไอตัวที่เป็นธรรมชาติเบาบางน่ะซูเปอร์เนี่ยหมด
อ่า
บอกน้องเต๋า
อ่า
super powder หมดกูก็ไปทุกห้างในหาดใหญ่ก็บอกแป้งหมด
เออ อืม
กูก็ตายห่าแล้วเพราะกูใช้ตัวนี้มีแต่คนบอกว่ากูสวยมาก
อืม เออ
แล้วมันมีตัวไหนขายอีกบ้างพี่เขาบอกว่ามีอีกตัวหนึ่ง
ครับ มีอะไรทดแทนไหม
มี C3 แต่ว่าเป็น Extra Cover
มี 43 โอ้โหคือทวี
กู เห็นแล้วอุ้ย อีพวก BA มันชอบแต่งเบค Extra Cover แล้วหน้ามันเนียนเพราะมันอยู่ในไฟไง
เออ เออ
ไฟเหลืองไง
เออเออ
Extra ก็ Extra รอดองวดนี้กูต้องเป็นดาว
เออ
กูก็ตื่นแต่ตี 5ลง Extra Cover
โบะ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 เข้าไป กดให้แน่น
แล้วยิ่งร้อนๆใช่ไหมเหงื่อออก พับก็โดนเหงื่อมันก็ฉ่ำน้ำโอ้ยแป้งผสมน้ำโอ้ยเนียนโอ้ย
เออยิ่งเออ เออ
พอตอนบ่ายเท่านั้นแหละค่ะ
เออ
กูฝึกบุคคลทำการลบเวลากลางวันค่ะกูกำลังคันคานอยู่
เออ เออ
ครูฝึกเดินมาเลยค่ะเดินตรงกูว่าเดินมาหาใครวะ
เออ อืม
เดินตรงแล้วมาอยู่ที่กูค่ะกูกำลังหมอบหมอบคันคานอยู่
อืม อืม
จับไหล่กู
อืม
หน้าซีดมากไปพักผ่อนใต้ต้นไม้ก่อนเหมือนจะเป็นลม
เออ
ลอย
ไอ้หลอ หน้าลอย
ลอย
ลอยเป็นเหตุสังเกตได้
บัวลอยหน้าสไปคอโคก
นึกว่าป่วย
นึกว่าจะเป็นลม
นึกว่าจะเป็นลมซิดและเลือดไม่มาแล้ว
เพื่อนไปเลี้ยงหน้าแล้วขนาดคันๆอยู่กูยัง
หน้า
กูกลัวไม่สวยไง เพราะกูกลัวไม่สวย
เออ
แล้วกูก็สังเกตคนก็มองกันเต็มไปหมดเลยกูต้องสวยแน่เลยเพราะกระจกมันก็ดูไม่เห็นไงเพราะมันขึ้นฝ้าไงครับมันเล็กนิดเดียวข้างในมันโดนน้ำไอ้น้ำไงมันร้อนไง
เออ ไม่เห็น อืม อืม
มันก็ขึ้นฝ้ามองเหี้ยไม่เห็นเลยกูก็ยิ่งซับอัดใหญ่เนียน
อัดใหญ่เลยนะ ผลสุดท้าย
หน้าลอย
หรือจะไม่สบายก็ไปพักนะฮะ
ให้ไปพักแต่เปล่าหรอกกูก็โชคดีเลยนะ
เออ เออ เออ
วันแรกโดนเลยว่าไม่ป่วยตอนหลังเขาก็ให้ไปอยู่เป็นพยาบาล
เออแบวเลย
ก็ไม่ต้องไปฝึก
ครับ
แล้วก็พอตอนเช้าใครบอกว่าใครป่วย ให้เดินออกมาเลยให้ไปอยู่เต็นท์พยาบาล
อืม อืม
ฝึกทั้งหมด7วัน
อืม
อีเต๋าป่วยแล้ว6วันจบเป็นวันแรก
ป่วยตลอด
ป่วยตลอด
เออ
กูทำเหี้ยอะไรเหนื่อย
เออ
นั่นแหละนะคะ
เออ ครับ
โอมแล้วโอมเรียนรอดอป่ะ
ไม่ได้เรียนแม่
เพราะทุกวันนี้ยังรออยู่เนาะ
ไม่ได้เรียนรอดอ
ไม่ทุกวันนี้ยังรอป่ะ
ไม่รอ
พอได้แล้วเนาะ
ได้อะไรล่ะ อ้าวมาดูนี่ดีกว่าครับเปิ้ลไอรินครับ
ทำไมเหรอ
รับว่าฮอตบ้างเลยตอนนี้หนุ่มตาน้ำข้าวขอตามขอถ่ายรูปเลยนะฮะคลิปนี้ฮอตไม่เบาสำหรับนักร้องสาวนะครับอย่างเปิ้ลไอรินนะครับได้มีการโพสต์รูปภาพโอ้โหนี่เป็นภาพคู่นะจ๊ะหนุ่มตาน้ำข้าว
เห็นแล้วมันโพสต์อยู่ว่าวันในไอจีเป็นเพื่อนกัน
มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับนับเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจจนออกมาเล่าสู่กันฟังท่ามกลางเสียงชาวเน็ตที่บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่ายืนยันเลยว่าของจริงเขาไม่ได้แค่อวยไม่ได้แค่โม้นะจ๊ะมีภาพยืนยัน
ใช่ เปิ้ลเขาเคยมีแฟนฝรั่ง
โดยนะครับเปิ้ลไอรินครับเผยว่าขอพื้นที่อธิบายนิดหนึ่งค่ะจากคอมเมนต์รายการแฉล่าสุดแล้วก็มีหลายๆคนสงสัยว่าเราเนี่ย make เรื่องที่เดินเดินอยู่แล้วก็มีคนมาขอจูบที่อิตาลีนะจริงหรือเปล่านี่ค่ะภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคุณเปิ้ลบอกว่านี่คือภาพขณะรีบเดินดุ่ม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 คนเดียวนะฮะเพื่อไปดูน้ำตกนะฮะเรียนานะครับหนุ่มน้อยคนนี้นี่เขาบอกหนุ่มน้อยคนนี้ตะโกนเรียกเราเฮ้ยตอนแรกเราก็กลัวนะรีบเดินหนีตอนนั้น
เดี๋ยวนะเปิ้ลเขากลัวมึงหรือมึงกลัวเขา
<laughs> ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะกลัวนะก็รีบเดินหนีตอนนั้นน่ะเปลี่ยวๆไม่มีใครเลยนางวิ่งตามมาบอกคุณแม่บอกว่าเฮ้ยเนี่ย you are so beautiful I want to kiss you
เปิ้ลว่าไงเปิ้ลว่าไง
เรานี่ก็หัวเราะกากเลยนึกในใจบอกกล้าดีเว้ยไอ้หนุ่มคนนี้นะฮะหัวเราะเสร็จเราก็เดินต่อนะครับนางก็วิ่งตามไปบอกว่า may I take photo with you please จึงได้มีฮะภาพที่เราเห็นกันนี่ออกมาเป็นที่ระลึกครับ
ค่ะ
คุณเปิ้ลไอรินบอก
ระลึกหรือระทึก
ระลึก
โอเค
นะฮะคุณเปิ้ลก็เลยบอกว่านางอายุ 21 นะฮะฮอร์โมนคงจะพลุ่งพล่านนะเด้อนะฮะส่วนภาพคนที่ 2 ก็เป็นวันเดียวอันนี้ภาพที่ 2นะ
เอาภาพที่สอง
เจอบนรถไฟขากลับที่มิลานนะครับนางเนี่ยก็นั่งมองเราเนี่ยตลอดทริปเลยเราก็กลัวมาก
โอ้โหเปิ้ลโอ้โหรุ่นนี้ยังกลัวอีกเหรอ
ๆจนลงสถานีครับนางวิ่งตามมาขอเบอร์แล้วก็ขอถ่ายรูปจ้าๆๆกันไปจ้ะ
เห็นไหมล่ะ
สวยเป็นเหตุสังเกตได
สวยจริงเปิ้ลเขาสวยเห็นไหมล่ะสวยเซ็กซี่
้ วันหนึ่งโดนหนุ่มขอถ่ายรูปตั้งสองคน
เปิ้ลเขา taste ฝรั่งสมัยก่อน
เนาะสายฝอ
เขามีแฟนฝรั่ง เขามีแฟนฝรั่ง เปิ้ลเนี่ยมันเก่ง
ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่เซ็กซี่
สวยเปิ้ลมันสวย
เทสฝรั่งเนาะอย่างนี้เนาะหุ่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรสะโพกใหญ่ๆอย่างเงี้ยไหมฝรั่งชอบ
เปิ้ลมันหุ่นดีเด้อหุ่นมันดีมากเปิ้ลเนี่ยสมัยสาวๆเนี่ยนะเปิ้ลมันสวยมากเลยนะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเปิ้ลมันเป็นไอ้นี่เป็นมาจากโฆษณา
ครับ
นะคะโฆษณาเหล้านะคะ VO ป่ะเปิ้ลเขาเล่นเป็นบันนี่นะคะเป็นตัวบันนี่ที่ตกมาจากฟากฟ้าตอนนั้นเปิ้ลสวยชิบหายเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็เปิ้ลมันก็มีงานมาเรื่อยๆนะคะเล่นMV สาววาลินจินตลาพูนลาภไปดูได้เลยเปิ้ลไอรีน
ครับ เห็นมีคนแชร์อยู่นะ
สาววาลิน
ใน TikTok เห็นคนแชร์อยู่นะ
เห็นไหมเขาเป็นนางเอกเขามาจากโฆษณาเปิ้ลน่ะมาจากโฆษณาแล้วก็มาถ่าย
ครับ
MV
อืม
นะคะแล้วตอนหลังเขามาเป็นดารานะคะเขาสวยเปิ้ลสวยมากคุณดีตัวนิดเดียวนะคะขาเขอสวยนะคะ เป็นคนชอบทำบุญตอนเช้าไปเจอได้นะคะเปิ้ลอยู่หน้าวัดสัมมาชัญญาวาสนะคะ ขับเบนซ์สปอร์ตไปใส่บาตรนะคะ
อืมเบนสปอร์ต
เบนซ์สปอร์ตนะคะ
เออ
เก่งเปิ้ลเนี่ยนะคะอ่ะ
เด็ด
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ SS Coffee Plus นะคะคุณผู้ชมค่ะกินแล้วไม่อ้วนดื่มแล้วสุขภาพดีแล้วก็ผิวนิ่มเด้งดึงนะคะวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
โปรพิเศษเลยนะครับกับ SS Coffee Plus 1 กล่องนะครับราคากล่องละ350 บาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วรีบโทรได้โปรโมชั่นแบบนี้ครับ 0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ